สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราเดี่ยวเวนเจอร์เช่นเคยครับผม
ครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมา Review ตัวละครอีกเช่นเคยครับ
วันนี้มีชื่อว่า
วันนี้มีชื่อว่า Dragon Nest Assassin นะฮะ
อืม
เป็นตัวละครพรีเมียมจาก Dragon Nest นะฮะจากเกม Dragon Nest นะ
ครับ
ซึ่งเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์มากเลยนะที่เอาเข้ามาเนี่ยนึกว่าจะติดลิขสิทธิ์แล้วนะ
อ่า
โอเคครับตัวนี้เป็นตัวละครพรีเมียมนะสายประชิดนะครับ มาดู basic การโจมตีของเขาเลยครับผม อย่างที่หมด4ทีนะ เนี่ยแล้วคู่ต่อสู้จะมึนนะสามารถ jump cancel ได้ในทีที่4ด้วยนะครับ เนี่ย ทีที่1ถึง3เนี่ยจะ jump cancel ไม่ได้นะได้แค่ทีที่4ทีเดียวนะ แล้วก็ถ้าคู่ต่อสู้ ทีที่4โดนคู่ต่อสู้ที่รออยู่เนี่ยคู่ต่อสู้จะเด้งพื้นนะ เนี่ยถ้าโดนคู่ต่อสู้ที่รออยู่เนี่ยคู่ต่อสู้จะเด้งพื้นนะทีที่4นะฮะ
อืม
ต่อไปไปดูที่การกดดีค้างครับผมดีค้างนี้จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมดีค้าง ถ้ากดดีค้าง แล้วกดดีรัวๆเนี่ยจะแบบนี้ครับ เนี่ย สูงสุดคือ11ทีเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาลงลึกแต่ละอันนะถ้าดีค้างครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเนี่ยระเบิดทำให้คู่ต่อสู้กึ่งจุกนี่ครับ ระเบิดเฉพาะข้างหน้านะ เนี่ย สามารถ Combo กับไอการกระโดดโจมตีก็ได้นะอย่างเช่นเรากระโดดโจมตีใช่ไหมแล้วกดดีค้างคู่ต่อสู้จะนั่งลง เนี่ย ทำให้นั่งลงได้ง่ายนะตัวนี้นะ แล้วก็ดีค้างแล้วก็กดดีหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นการเนี่ยการเอาโซ่เขาเรียกอะไร เนี่ย โซ่ตีคู่ต่อสู้เนี่ยหนึ่งทีนะครับผม ถ้ากดดีค้างแล้วกดดีสองทีเนี่ยจะเอาโซ่ตีคู่ต่อสู้สองทีทำให้คู่ต่อสู้มึนนะครับ เนี่ยมึนเล็กน้อยนะ หรือบอกไปนะว่าดีค้างเนี่ยโดนคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยคู่ต่อสู้กลับมามึนเล็กน้อยด้วยนะ ต่อไปเป็นดีค้างแล้วกดดีสามทีครับผมจะทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นนะ เนี่ย ก็คือกดดีสองทีแรกอ่ะมันจะมึนใช่ไหมแล้วกดดีหนึ่งทีอ่ะมันจะทำให้มันจะเป็นการเหวี่ยงโซ่ไปทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นเล็กน้อยนะ
อืม
เนี่ยกดดีสองที กดดีสองทีแล้วกดดีทีหนึ่งทีนะ เนี่ย คู่ต่อสู้กระเด็นเล็กน้อยแต่ถ้ากด ดีค้างแล้วกดดีสี่ทีเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้นั่งลงนะครับ เนี่ยทำให้คู่สู้นั่งลง ตัวนอนก็กลับมานั่งด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ย ต่อไปดีค้างแล้วกด D อีกสี่อีกเมื่อกี้4ทีใช่ไหม <laughs> กด D ค้างแล้วกด D 5ทีทำให้คู่สู้สตันหรือว่ามึนนั่นเองนะ เนี่ยอันคู่สู้มึนนะ อันนี้จะมึนนาแล้วก็ล้มลงไปนะ ต่อไปฮะ D ค้างแล้วกด D เท่าไหร่เนี่ย6ทีขึ้นไปนะทำให้คู่สู้กระเด็นไกลนะครับผม ก็คือ D รัวๆเลยอ่ะไม่ต้องหยุดอ่ะเนี่ย คู่สู้ก็จะเด็นออกไปไกลนะ มันอยู่ที่ Combo เวลาเรากด D ว่าเรากดกี่ครั้งนะมันก็จะทำ ตามจำนวนครั้งนั้นใช่
ตามนั้น
ข้อดีของมันก็คือโดนตัวที่นอนด้วยนะแล้วระยะก็ค่อนข้างไกลนะเนี่ยก็เป็นตัวก็เป็นดีค้างของตัวนี้นะต่อไปเป็นการ dash attack ครับผม dash attack การวิ่งโจมตีนะสามารถวิ่งโจมตีได้3ทีนะครับผม ทีแรกจะเป็นการฟันเข้าไปเนี่ย ถ้ากด D 2ทีจะเป็นการฟันคุณสู้ติดกันให้นั่งนะครับ เนี่ย แต่ถ้า3ทีนี่จะทำให้คุณสู้ลอยขึ้นไปนะ เนี่ยทำให้คุณสู้ลอยขึ้นไปนะ สามารถวิ่งโจมตีรูปแบบหนึ่งก็คือการวิ่งแล้วกด D ค้างครับผม วิ่งกด D ค้างจะเป็นการชนคู่สู้ทำให้คู่สู้ลอยนะ เนี่ยพร้อมตัวเราก็ลอยขึ้นไปด้วยนะ เนี่ย สามารถใช้ผสมกันระหว่าง D ปกติกับ D ค้างก็ได้นะ เนี่ย จะทีไหนก็ได้นะครับผม เนี่ย ความพิเศษของ D ค้างนี่มันคือมันทะลุบล็อกนะฮะ เพื่อนผมกดน้ำแข็งเนี่ยฮะแล้วกดโจมตีปกติจะเด้งกลับเห็นไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็น D ค้างเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับคล้ายๆกับหนังอินครับเนี่ยหนังอินจะไม่เด้งกลับ ข้อดีของมันก็คือตรงนี้นะ ทะลุบล็อกนะ ต่อไปไปที่การกระโดดโจมตีครับผมการกระโดดโจมตีรูปแบบแรกนะก็คือการกระโดดแล้วกด D ครับ เนี่ยจะเป็นการฟันคู่ต่อสู้หนึ่งทีนะ สามารถกลับหลังมาฟันได้นะ นี่ส่วนมากมันจะ Combo กับ D ค้างอ่ะ กดกระโดดฟันแล้วกด D ค้างครับ เนี่ยคู่สู้นั่งลงนะ
อืม
ต่อไปเป็นการกระโดดโจมตีรูปแบบต่อไปนะคือการกระโดดแล้วกด D ค้างครับผม นี่ถือเป็นข้อดีของตัวนี้นะตัวนี้การกระโดดแล้วกด D ค้างเนี่ยมันจะเอาโซ่ฟาดหลายทีนะ เนี่ยโดนตัวที่นอนด้วยนะครับเนี่ย แล้วตัวที่นอนนี่จะกระเด็นค่อนข้างไกลนะ จากจุดที่มันอยู่อ่ะเนี่ย สามารถเปลี่ยนทิศก็ได้นะเนี่ย มันจะไม่โดนข้างหลังนะจะโดนแต่ข้างหน้านะ เนี่ย
<laughs>
เฮ้ย มีจังหวะโดนนิดนึง แต่โดนยากหน่อย ต่อไปไปดูที่การ counter attack ของตัวนี้ครับผม counter attack เนี่ยจะเป็นการปาดาวกระจายออกไปใส่คู่ต่อสู้นะทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปนะ ไปดูที่ skill แล้วผม skill แรกเป็น skill หลังเขานะ skill หลังจะเป็นการเขาเรียกเสกนกสีดำขึ้นมาข้างบนนะ เนี่ยแล้วก็ เรียก
ไหนวะ
<laughs> เนี่ยนกเป็นนกเปล่าวะไม่ใช่นกป่ะ เนี่ย
โอ้
แล้วก็ปล่อยเขาเรียกอะไรปล่อยขนนกอ่ะ <laughs> ลงมาโจมตีใส่คู่ต่อสู้เนี่ยรัวๆเลยนะ เนี่ย คู่ต่อสู้จะติดสถานะพิษเล็กน้อยด้วยนะ เนี่ย มันจะมีพิษติดเล็กน้อยนะ สามารถโจมตีตัวที่นอนอยู่ได้ด้วยนะครับ นี่ ผมว่ามันเป็น skill ที่ดีนะแต่ว่ามันสั้นไปหน่อย
อืม
skill ใช้อะแป๊บเดียวเอง ต่อไปมาดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกจะเป็น มันไม่ใช่หมวกสิจะเป็นหน้ากาก skill หน้ากากของเขานะ จะเป็นการปล่อยดาวกระจายออกไปครับไปกลับ เนี่ย คล้ายๆหมวกไอ้นั่นอะหมวกของ
มองอะไร
ไอ้ที่มัน <laughs> ไปกลับเหมือนกันอะไอ้ตัวอะไรวะ Shadow Assassin ใช่
ปลาช่อน
ไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ย Shadow Assassin เนี่ย ตัวหมวก
อืม
ที่มันปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เหมือนเด้เลย
อันนี้จะ <laughs> แต่อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรูปกลวย กลวยออกไปนะฮะสามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับ
อืม
เนี่ย
เราใช้เป็นรูปอะไร
เป็น <laughs> มันจะแบบเป็นคลื่นเป็นคลื่น
อืม
เป็นคลื่นเล็กน้อย เนี่ย โดนครั้งแรกเนี่ยโดนตอนไปเนี่ยจะนั่งนะแต่โดนตอนกลับนี่จะชะงักนิดนึง เนี่ย แต่โดนสองทีติดก็นั่งนะ ต่อไปไปดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการสร้างมนต์ดำรอบตัวครับ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็ระเบิดรอบตัว มนต์ดำขึ้นและลงฮะ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลอยขึ้นไปแล้วก็ติดสถานะด้วยนะ คล้ายๆกับสถานะไฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยไฟของอิริอะ ตัวนอนก็โดนด้วยนะครับผมสำหรับ skill นี้ เนี่ย ไอตอนระเบิดมันลงมาเสียงมันแน่นดีนะตึม เนี่ย ต่อไปไปดูที่ skill อาวุธครับผม skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการวางพื้นที่พิษข้างหน้าครับ เนี่ย แล้วคู่ต่อสู้ที่อยู่ในพื้นที่พิษเนี่ยก็จะติดสถานะพิษแล้วก็มึนด้วยนะครับ สามารถกดดีย้ำๆนะเพื่อยิงดาวกระจายออกไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ไอตอนยิงดาวกระจายนี่สามารถเลือกพื้นที่ได้นะ
อืม
ว่าจะยิงไปทางไหนนะ เนี่ยจะยิงทางไหนก็ได้นะ
นี่สองข้างนอกเลยละ
ใช่ก็แบบว่าสมมติว่าเราใช้วงไม่โดนใช่ไหม
วงมันตัด อ๋อ
เนี่ยเราจะยิงออกไปนอกวง เนี่ย ซึ่งถ้าเราใช้วงไม่โดนเนี่ยคู่ต่อสู้จะไม่ติดพิษนะ เนี่ยถ้ายิงโดนแต่คู่ต่อสู้จะไม่ติดพิษ ต้องอยู่ในวงเท่านั้นนะถึงจะติดพิษนะ skill นี้นะ เนี่ย สามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับผม skill นี้ แต่กระโดดใช้คู่ต่อสู้จะไม่มึนนะ จะต่างกับยืนใช้เล็กน้อยนะถ้ากระโดดใช้คู่ต่อสู้จะไม่มึนนะ เนี่ย แต่ถ้ายืนใช้คู่ต่อสู้จะมึน
แล้วตอนลอยได้ด้วย
หมายถึงคู่ต่อสู้ลอยหรือผมลอย
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ เนี่ยถ้าใช้ตอนยืนคู่ต่อสู้จะมึนนะนี่ โอเคครบถ้วนสำหรับตัว Dragon Nest Assassin นะฮะซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งพีไม่เป็นตัวหนึ่งที่เท่แล้วก็
ดี
หลายหลายคนรอคอยนะฮะ ข้อดีของมันก็คือการกดดีค้างนะซึ่งมีหลายหลายหลากหลายรูปแบบมากนะทำให้คุณสู้กลับมานั่งได้ด้วยนะเอ้ยกลับมามึนสิเนี่ย
อ่า
แล้วก็การกระโดดโจมตีของเขานะการกดดีค้างนะ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยส่วนมากเขาจะเอามาซ้ำตัวที่นอนอยู่นะ เนี่ยซึ่งมันกระเด็นค่อนข้างไกลนะเลือกทิศทางก็ได้นะ เนี่ย ระยะก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับ ถือเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเล่นแล้วสนุกนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ